สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้นะครับผมมีน้ำหอมตัวหนึ่งจะนำมารีวิวทุกคนที่ชมกันนะครับถ้าคุณรู้จักช่องผมคุณจะรู้ว่าผมเป็นคนชอบ Yves Saint Laurent ตระกูล Y มากนะครับผมเปิดโลกน้ำหอมผู้ชายของผมเลย
Uh-oh.
ซึ่งน้ำหอม Yves Saint Laurent Y นะครับผมในปี 2022 เนี่ยเขาก็ได้ launch ตัวใหม่มาเขาได้ออกน้ำหอมตัวใหม่มาเปิดตัวมาเป็น Yves Saint Laurent ที่ชื่อว่า Yves Saint Laurent Y EDT ครับทุกคนฟังก็ว่าอีหยังวะ คือตัว Y EDT มันเคยออกมาแล้วใช่ไหมใช่ครับมันเคยออกมาแล้วในชื่อ Yves Saint Laurent Y เฉยๆแล้วคนก็ตีความว่า Yves Saint Laurent Y EDT เพราะว่ามันเป็นตัว EDT นะครับผมตัวนั้นอ่ะออกมาในปี 2017 ก็คือปิ้งขวดนี้เองนะครับผมตัวที่ผมชอบแล้วผมมักจะบอกให้ทุกคนเฮ้ยไปซื้อตามนั้นมันดีนะครับตอนนี้ครับในปี 2022 เขาได้ออกน้ำหอมตัวใหม่มานั่นก็ชื่อ Yves Saint Laurent Y EDT นะครับผมทุกคนไม่ต้องงงตัวนี้เป็นตัวที่ launch มาใหม่เพื่อที่จะแก้คำครหาของตัวเก่าเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้ชมกันนะครับว่ากลิ่นมันเป็นประมาณไหนขอบคุณช่อง Pop Sense Channel นะครับผมเขาได้มาผมก็เลยขอซื้อมาหน่อยจะเอามารีวิวนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เปิดตัวเป็นทางการในประเทศไทยนะครับผมที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้เป็นของปี 2017 ครับผมโอเคเรามาเริ่มรีวิวกันเลยครับสำหรับ Yves Saint Laurent Y EDT 2022 ครับว่ามันแตกต่างจาก Yves Saint Laurent Y EDT ตัวเดิมอย่างไรครับผมสำหรับ Yves Saint Laurent Y Eau de Toilette นะครับผมที่ออกมาในปี 2022 top note ครับจะเป็นกลิ่นของ aldehyde เบอร์กามอตแล้วก็กลิ่นของ ginger ครับ middle note จะเป็นกลิ่นของลาเวนเดอร์ geranium clary sage ครับส่วน base note จะเป็นกลิ่นของวานิลา olibanum ambergris แล้วก็ cedar ทุกคนพูดตามตรงนะพอได้รู้จักกลิ่นโน้ตของเขาทุกคนผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยมีความใกล้กับ Yves Saint Laurent Y ตัวเดิมเลยครับแต่โน้ตของมันนะครับผมดันไปคล้ายกับ Yves Saint Laurent Y EDT เสียมากกว่านะครับสิ่งที่แตกต่างไปสำหรับโน้ตของ Yves Saint Laurent Y EDT ปี 2022 นะครับผมก็คือมันตัดกลิ่นของความเป็นแอปเปิลออกไปมันตัดกลิ่นความเป็น pineapple ออกไปมันก็เลยทำให้สิ่งที่เป็น signature บางอย่างของ Yves Saint Laurent Y นะครับผมหายไปด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะไม่มาตัดสินใจกันว่าเฮ้ยกลิ่นมันเปลี่ยนไปเพราะว่าโน้ตมันเปลี่ยนนะครับเราจะมาลองที่ผิวบนตัวผมเลยครับสำหรับ
Uh-oh.
Yves Saint Laurent Y EDT ปี 2022 ครับ 1 2 3 ปึ้ง สิ่งที่ได้มาสำหรับ Yves Saint Laurent Y EDT 2022 ครับผมเปิดมามันจะได้กลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความเป็น citrus ที่มีความสดชื่นเหมือนอากาศยามเช้าครับ ซึ่งมันจะมีกลิ่นหนึ่งที่ให้ความรู้สึกเป็นความแบบ ซ่าๆของกลิ่นผมบอกเลยครับในตระกูล Yves Saint Laurent ตระกูล Y อ่ะความ ginger ของเขาความขิงเขาอ่ะมันจะไม่มีความรู้สึกถึงความเผ็ดสู้ซ่านะครับแต่มันจะเป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความแบบซ่าๆของกลิ่นมากกว่าซึ่งไอตัว Yves Saint Laurent Y EDT 2022 นะครับผมให้ความรู้สึกซ่าๆแบบนั้นในตอนเริ่ม
ซ่าแต่แบบสั่นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจซ่าแต่แบบพันไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้น
ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นความซ่าที่มีความเบอร์กามอตเป็นความซ่าที่มีความแอบติดหวานนิดนึงผมพูดเลยนะครับผมขออนุญาตฉีด Yves Saint Laurent Y EDT ตัวเดิมนะครับปี 2017 อ่ะที่แขนด้านขวาผมนะครับ 1 2 3 คือเปิดมาตอนแรกทุกคน ความเหมือนของมันนะครับผมบอกเลยแล้วว่ามันไม่ได้คล้ายกันทุกคน มันมีความรู้สึกว่าถามว่าคล้ายกันไหมอ่ะตอนเปิดมาเอางี้ดีกว่า ตอนเปิดมาถ้าฉีดมาปึ้งแรกสำหรับ Yves Saint Laurent Y EDT 2022 อ่ะ คุณจะไม่รู้สึกถึงความเป็น Yves Saint Laurent Y ตัวแรก แต่คุณจะรู้สึกถึงความเป็น Yves Saint Laurent Y EDP ครับผม เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าคุณจะคาดหวังว่า Yves Saint Laurent Y EDT 2022 อ่ะ มันไปคล้ายกับ Yves Saint Laurent ตัวที่จะ discontinue อ่ะ ผมบอกเลยนะว่าเปิดมาไม่คล้ายครับ เปิดมาคล้ายกับ Yves Saint Laurent Y EDP เลยนะครับ และพออยู่บนร่างกายไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะ เขาจะเริ่มมีกลิ่นหนึ่งที่ทำให้รู้สึกถึงความเท่ๆของกลิ่นทำให้กลิ่นนะมีความแมนๆทำให้กลิ่นนะมีความเหมือนกับแบบผู้ชายที่มีความกระล่อนมีความเจ้าชู้อ่ะ ซึ่งพออยู่ไปเรื่อยๆนะครับผมดันรู้สึกว่ากลิ่นเขามีความไปคล้ายกับ Yves Saint Laurent Y Life ครับผม ดังนั้นนะครับสำหรับ Yves Saint Laurent Y EDT 2022 อ่ะ สิ่งที่ผมจับทางได้ก็คือ มันเป็นการเอา Yves Saint Laurent Y EDT มาทำให้กลิ่นมีความแบบ เข้มขึ้นจนเหยียบจะคล้ายกับ Yves Saint Laurent Y EDP และเจือความเท่ความ smart ความเป็นผู้ชายขี้เล่นของ Yves Saint Laurent Y Life ลงไปในกลิ่นด้วยครับ เหมือนกับการเอาแบบ 2 กลิ่นนี้มาตุ้มใส่กันมากกว่าที่จะกลายเป็นกลิ่นเดิมที่ปรับปรุงกลิ่นนะครับผมพอมันอยู่บนร่างกายเราไปเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกเลยว่า ความแตกต่างจาก Yves Saint Laurent Y ตัวแรกก็คือเขามีความหวานเพิ่มขึ้นทุกคน แต่ความหวานของเขาอ่ะมันไม่ได้หวานเหมือน Yves Saint Laurent Y EDT อ่ะมันไม่ได้เหยียบไปหวานขนาดนั้นนะทุกคน มันเป็นความหวานที่อยู่ในความก้ำกึ่ง คือหวานกว่า Yves Saint Laurent ตัว Y ตัวแรกที่ออกมานะครับผม แต่ยังหวานสู้ Yves Saint Laurent Y EDT ไม่ได้ครับผม
Uh-oh.
ดังนั้นถ้าคุณอยากได้น้ำหอม Yves Saint Laurent Y ที่มีความหวานเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่หวานไปไม่ถึง Yves Saint Laurent Y EDT นะครับผม Yves Saint Laurent Y EDT 2022 ตัวนี้ตอบโจทย์มากครับ กลิ่นเขานะครับผมในช่วงกลางๆอ่ะเขาจะเริ่มมีความรู้สึกถึงความเป็นลาเวนเดอร์มากขึ้น ซึ่งเป็นลาเวนเดอร์ที่กลั้วมากับกลิ่นหนึ่งก็คือกลิ่นของเจเรเนียมครับผม และมันจะมีความเป็น clary sage คือซึ่ง clary sage อ่ะผมบอกมาทุกคลิปนะครับว่ามันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความแบบเซ็กซี่ เป็น herb ที่มีความเซ็กซี่ เป็น herb ที่มีความแบบไม่ถึงกับ green note จนเขียวปี๋อ่ะ มันเป็นกลิ่นที่มีความแบบ เป็น herb มากกว่าจะ green สำหรับผมนะสำหรับ clary sage อ่ะ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ในช่วงกลางๆของเขาอ่ะมีความเซ็กซี่มากขึ้น มีความแบบเข้มมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ โอเคทุกคนพอหลังจากที่มันอยู่บนร่างกายเราไปประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ สิ่งที่คุณจะจับทางได้ก็คือกลิ่นเขาเริ่มมีความคล้ายกับ Yves Saint Laurent Y EDT เพิ่มมากขึ้น และลดทอนความเป็น Yves Saint Laurent Y Life ลงครับ ก็คือเปิดมาคุณจะนึกถึง Yves Saint Laurent Y EDP ผสมกับ Y Life ใช่ไหม แต่พออยู่ไปเรื่อยๆ มันเริ่มมีความเป็น Yves Saint Laurent Y EDP เพิ่มมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังมีความหวานที่บาดจมูกน้อยกว่า Yves Saint Laurent Y EDP ครับผม มันก็เลยกลายเป็น Yves Saint Laurent Y EDT ที่เข้มขึ้นและใสกังวานน้อยกว่าติดทนเพิ่มมากขึ้นครับผมนี่คือทั้งหมดของกลิ่นนี้และกลิ่น Skin Scent ติดผิวของ Yves Saint Laurent Y EDT 2022 นะครับผมเป็นกลิ่นที่คล้ายกับ Yves Saint Laurent Y EDT มากกว่า Yves Saint Laurent Y EDT นะครับมันจะมีความหวานของวานิลากลัวมากับกลิ่นของ ambergris แล้วก็มีกลิ่นของความเป็นแบบ olibanum อยู่ในกลิ่นนะครับผมทำให้มันกลิ่นที่มีความหวานหวานเป็นกลิ่นที่มีความหอมๆเป็นกลิ่นที่มีความเท่ๆแบบผู้ชายคือถ้าคุณดูจากรีวิวของ Yves Saint Laurent Y จากพวกฝรั่งนะครับผมเขาจะบอกว่ามันมีกลิ่นเหมือนกับสิ่งประทินผิวของผู้ชายไม่ว่าจะเป็นครีมโกนหนวดครีมโน่นครีมนี่ของผู้ชายนะครับผมซึ่งถามว่ามันให้ความรู้สึกแบบนั้นไหมมันก็ให้ความรู้สึกแมนๆแบบนั้นแหละแต่ส่วนตัวผมว่ามันมีเสน่ห์ดีเพราะว่ามันหวานดีครับผมแต่ถ้าคุณจะมาหวังว่าตัวนี้มันจะคล้ายกับ Yves Saint Laurent Y EDT ตัวแรกผมบอกเลยนะว่าคุณอาจจะผิดหวังได้เพราะว่ามันไม่ได้เหมือน Yves Saint Laurent Y EDT นะครับผมแต่มันเหมือน Yves Saint Laurent Y EDP มากกว่าครับผมน้ำหอมตัวนี้เหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับวัยมหาลัยเป็นต้นไปหรือถ้าคุณเป็นเด็กมัธยมปลายคุณจะต้องมีความกล้ามีความกากันมีความเท่อยู่ในตัวนะครับผมเป็นคนที่กล้าที่จะแสดงตัวกล้าแสดงออกนะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่เป็นสายเที่ยวสายปาร์ตี้ครับผมคือ Yves Saint Laurent Y EDT ตัวแรกอะ Yves Saint Laurent Y อะตอนนี้มันกลายเป็น Y เฉยไปแล้วอะ ตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ไปเที่ยวแบบกลางคืนเท่าไหร่ผมจะให้คุณก้าวข้ามไปที่แบบ Yves Saint Laurent Y EDP เลยแต่สำหรับ Yves Saint Laurent Y EDT 2022 อ่ะคุณสามารถใช้ตัวนี้ไปเที่ยวได้เพราะว่ากลิ่นเขามีความคล้ายกับ Yves Saint Laurent Y EDT ซึ่งอาจจะหวานสู้ไม่ได้เท่ผมว่ามันเท่พอๆกันเพราะว่ามันแอบเจือความเป็น Y Light เล็กๆอ่ะ มันก็เลยทำให้กลิ่นของเขาอ่ะเป็นกลิ่นที่มีความเหมือนกับน้ำหอม3กลิ่นนี้รวมกันครับไปไปมาเขาจะเหมือนกับเอา3กลิ่นนี้รวมกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมถ้าคุณแบบว่าลืมนึกไปเลยว่ามันเป็น Yves Saint Laurent Y คุณจะนึกถึงแค่2ตัวนี้ทุบใส่กันครับผมปึ้งแล้วกลายเป็น Yves Saint Laurent Y EDT 2022 การกระจายตัวดีครับกระจายตัวดีเหมือนกับ Yves Saint Laurent Y EDP เลยก็คือเป็นมวลให้คนรอบข้างได้กลิ่นแล้วก็ความติดทนผมบอกเลยนะครับว่าเป็นน้ำหอมที่ติดทนพอๆกับ Yves Saint Laurent Y EDT ครับอาจจะไม่ได้แบบว่า12ชั่วโมงคือ Yves Saint Laurent Y EDT อ่ะความทนมันก็คือแบบว่า8-12 ชั่วโมงใช่ไหมแต่ Yves Saint Laurent Y EDT 2022 อ่ะมันจะเป็นแบบว่า7-10 ชั่วโมงถ้าคุณสเปรย์แบบอัดสเปรย์หน่อยนะครับผมมันจะอยู่ได้แบบทนมากนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันทนกว่า Yves Saint Laurent Y ตัวแรกอยู่แล้วแต่ถ้าคุณจะคาดหวังว่ามันกลิ่นเหมือนกันมีความโปร่งผมบอกนะครับว่า Yves Saint Laurent Y Original อ่ะมีความโปร่งกว่ามีการใช้งานที่ง่ายมากกว่าและเป็นกลิ่นที่เข้าถึงง่ายมากกว่าตัว Yves Saint Laurent Y EDT 2022 อ่ะมันคล้าย Yves Saint Laurent Y EDT เอางี้นะครับผม ถ้าคุณต้องการ Yves Saint Laurent ตระกูล Y ที่มีความใส มีความกังวาน คุณกลับไปที่ Yves Saint Laurent Y Original แต่ถ้าคุณต้องการ Yves Saint Laurent Y EDP ที่มีความเบากว่า หวานน้อยกว่า ให้คุณมา Yves Saint Laurent Y EDT 2022 และถ้าคุณรู้สึกว่า Yves Saint Laurent Y Life เนี่ย เขามีความเท่เกินไป คุณเอาเขาไม่อยู่ คุณมีความรู้สึกว่ามันมีความเจ้าชู้ มีความกระตกกระตาก มันมีความปาร์ตี้มากเกินไป มีความเป็นป่าๆนิดนึงในช่วงท้ายของเขาอะแล้วคุณเอาเขาไม่อยู่อะให้คุณมาที่ Yves Saint Laurent Y EDT 2022 ครับผม มันจะตอบโจทย์คุณมากครับ ดังนั้นสำหรับผมนะครับ ผมให้สรุปน้ำหอมตัวนี้คร่าวๆ มันเป็น Yves Saint Laurent Y EDT ที่ไม่เหมือน Yves Saint Laurent Y ตัวเดิม แต่ดันเหมือน Yves Saint Laurent Y EDP ผสมกับ Yves Saint Laurent Y Light ซึ่งสุดท้ายผลติดผิวของมันเหมือนกับ Yves Saint Laurent Y EDP ในเวอร์ชั่นที่ลดทอนความหวานลงครับ นี่คือทั้งหมดของ Yves Saint Laurent Y EDT 2022 ครับ ดังนั้นถ้าคุณฟังที่ผมพูดมาแล้วรู้สึกว่าฉันต้องการจะหาสักตัวหนึ่งที่คล้ายกับ Yves Saint Laurent Y EDP นั่นแหละ แต่ความหวานลดลงกระจายตัวเท่าเดิมติดทนประมาณเดียวกันนะครับผมYves Saint Laurent Y EDT 2022 ตอบโจทย์คุณ แต่ถ้าคุณแบบว่า เฮ้ยผมต้องการ Yves Saint Laurent Y ตัวแรกในเวอร์ชันที่ติดทนมากขึ้นตัวนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่ากลิ่นมันไม่ได้คล้ายกับ Yves Saint Laurent Y ตัวแรกเลย และถ้าถามผมว่าคุณควรจะมีตัวไหนมากที่สุดในทั้งหมดของ Yves Saint Laurent ตระกูล Y นะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่า Yves Saint Laurent Y EDP ยังเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณ คุณชอบความหวาน คุณก็ไปตัวนี้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้ที่มีความเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความใช้งานทางการได้มากขึ้น ให้คุณข้ามไปที่ Yves Saint Laurent Y Le Parfum นะครับ ทั้งนี้ผมก็มีความรู้สึกว่าผมแนะนำตัวนี้มากที่สุดอยู่ดีครับผม โอเค ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนนะครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe เจ้าผมเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กันด้วยนะครับผมเราจะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับผม ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Yves Saint Laurent Y อยากจะถามกันก็สามารถเม้นเข้ามาคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมไปช็อปที่ร้านผมขึ้นไปให้แล้วนะครับผมคนที่ผมเอาน้ำหอมตัวนี้มานะครับผมไปลองกันดูนะครับว่าคุณรู้สึกแบบผมไหม แล้วก็กลับมาเม้นคุยกันครับ วันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย บอกเลยนะว่าคลิปนี้ตัดต่อไม่แน่เพราะว่า มันยากที่จะอธิบายมากทุกคน